จ้า อย่าฟ้าวมัด อีหล่าใส่อีกก่อน ใส่หลายๆ ใส่หลายๆ ก่อน ใส่มันเต็มก่อน โอ้ หลายแท้ สิเอาไปหยังหลายแท้ค่ะ อีหล่าสิเอาไปไส ฮะ ให้ตาต่าย มันสิกินบ่ค่ะ
มันกินได้บักอันบักนี่
นี่แม่พาไปให้กระต่ายเนาะ เอาใส่หลายๆ ใส่หลายๆ ก่อน บ่ทันได้หลาย ใส่เต็มถุงเนาะ โอ้ เป็นจะเป็นแม่ค้าดี ถืกบ่นั่น บ่ถืก <laughs> บ่เอา เอาไปถิ่มถังขยะลูก เอาถิ่ม เอาไปถิ่ม ไป เออ เอาถิ่มถังขยะ โอเค เออ ใส่ให้มันถืกตั๊วเนาะ จ้ะ อ่ะ ยิ้มสวยหน่อยจ้า หลายไป ใส่มือ ทันได้หลาย ทันได้เต็มถุง เอาใส่ถุงเล็กลูก เอาใส่ถุงเล็ก ไหน เดี๋ยว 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 ไม่ใส่อันนี้ เอาใส่ถุงใส ใส่นี้ นี่ นี่ เอาใส่นี้ อ่ะ เอาใส่ถุงใหม่ อ่ะ มันตีปากมันออก โอ้ เก่งแท้ สั่นแฮงๆ อีหล่ากินบ่
กินลูก
กินบ่จ้ะ
กิน
อ่ะ พูดเพราะๆ หน่อย กินไหมคะ กินบ่จ้ะ เอา คือบ่ปาก กินบ่จ้า
กิน
กินไหมคะ
อ่ะ เอาแม่
อ่ะ ขอบคุณค่ะ แบ่งกัน แซ่บบ่ค่ะ อร่อยไหมลูก มันแซ่บบ่
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ ห่วย บ่แซ่บ บ่แซ่บ แซ่บ แม่แซ่บกว่าดอก อีหล่าแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บจ้า จ้า ได้แม่มัด เอาใส่เยอะๆ เลยค่ะ อร่อยไหมจ๊ะ <laughs> อร่อยไหมคะ เอ้า บ่อร่อยแล้ว มันเป็นหยังคือบ่อร่อยค่ะ สีอะไรคะนี่
สีส้ม
สีเหลืองค่ะ
สีส้ม
อ่ะ ชิมให้ดูหน่อยจ้า เฮ้ย พอแล้ว อ่ะ ชิมให้ดูหน่อย อ่ะ แซ่บๆ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ แซ่บปะลูก แซ่บปะค่ะ เอ้า มันสิบ่ได้กินอีก แซ่บปะค่ะ เอ้า บ่แซ่บมั้งดี แซ่บปะค่ะ
แซ่บจ้ะ
เออ แซ่บจ้า เอา อ่ะ สวัสดีจ้าสวยๆ กัน อ่ะ เยี่ยม อ่ะ เยี่ยมก่อน <laughs> อ่ะ ชิมให้ดูหน่อย สวยๆ ยิ้มสวย ว้าย แซ่บบ่